โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมโอเควันนี้ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นในจอผมนะว่า ผีครับกองกอยนะผมเราจะมารีวิวผีกองกอยนะครับผมก็อีพิเศษเป็นยังไงนะสุดยอดหรือเปล่านะ ผีกองกอยก็เซตหนึ่งก็อยู่ประมาณ700ถึง1,000ได้นะเนี่ยเซตเนี้ยมันเป็น rare นะ เซต rare status ก็ตามนี้เลยนะ ประมาณ700ถึง1,000ได้นะเซตนี้นะแล้วผมก็ใส่ลิงก์ไปข้างหน้า ไม่รู้ว่า skill มันจะบวกน่าจะบวกค่าเหมือนเดิมแหละโอเค ก็เราจะมารีวิวผีนะกองกอยนะว่า มันอีแรงขนาดไหนนะเราจะไปรีวิวในดันนะครับผมแล้วก็ใน ป้อมด้วยว่ามันอีป้อมแรงไหม เนาะเผื่อมันอีป้อมแรงก็เราจะได้เอาลงฟาร์มสบายๆชิวๆได้เลยนะ ใช่ถ้ามันอีป้อมแรงได้ชิวๆเลยนะแล้วก็จะไป PVP ให้ดูด้วยว่าเล่นได้หรือเปล่านะ โอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลยครับผมว่า ผีน้อยตัวนี้จะโหดขนาดไหนนะครับผม ก็มันโดดได้มันโดดหยองหยองนะ หยอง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 อ่ะบั๊กด้วยครับผม skill ผมบวก8นะ ความจริงมันต้องบวก9นะเว้ยเฮ้ย ต้องบวก9นะเว้ยเฮ้ย skill E ผมว่า ถือว่ามันก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะมันก็ E ได้นะ ลองจับไม่ตายไปเนี่ย ผมไม่ตายด้วยทุกคน ผมไม่ตายด้วยนะครับผมก็ถือว่าผีตัวนี้ก็ โอ้โหดูมันโดดเป็นจังหวะจังหวะนะครับผมเป็นจังหวะจังหวะนะ ดีดิถึงไหม อุ้ยแรงแรงทีเดียวหายเลย อุ้ยมันแรงมากเลยนะเว้ย ก็ราคาถือว่าฟาร์มได้เลยนะครับมันไม่ต้องไปซื้อลิงเลยนะถ้าคนงบน้อยๆนะ ฟาร์มแบบฟาร์มสบายเหมือนกันนะผมว่านะลองดูดิ มึนด้วยนะแบบโยกเยกอยู่นะทีนี้อีโยกเยกอยู่นะ เฮ้ยทุกคนโอเคโอเค เฮ้ย มันเล่นได้ว่ะผมว่ามันเล่นได้ว่ะ เผื่อเล่นใน PVP น่าจะเกรียนน่าดูถ้ามันติดมือไหนไหมโยกเยกเห็นไหม มันโดนอีแล้วมันโยกเยกเว้ย มันโยกเยกเว้ย มันโยกเยกได้ครับทุกคน มันจะแบบเหมือน stun อะ แล้วมันอีเป็นแบบสแปมสแปมเป็นจังหวะจังหวะสแปมเป็นจังหวะประมาณสัก 3-4 ครั้ง ลองดูว่าตัวนี้จะหมดไหม บึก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 อุ้ย4จังหวะโคตรแรง4จังหวะนะครับผมไม่ใช่2จังหวะนะยอแค่รถติดแมว เฮ้ยถือว่ามันใช้ได้ว่ะ ใครก็ไม่น้อยมาจับได้นะผีอ่ะ status ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเห็นไหมมันมีจังหวะจังหวะเห็นไหม ลองนับกันดูนะทุกคนนะ1 2 3 4 4อ่ะเห็นไหม4จังหวะ1มันจะไม่กว้างเท่าไหร่นะจังหวะ2ก็อาจจะกว้างขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ทุกคนลองนับดูนะเดี๋ยวผมนับดูนะ1 2 3 4แต่จังหวะแรกมันไม่โดน damage ว่ะ จังหวะแรกไม่โดน damage นะจังหวะแรกมันจะทำให้มึนเฉยๆมันไม่โดน damage นะ2 3 4จะโดน damage เต็มๆเลยนะสังเกตดูนะทุกคนนะดูจังหวะแรกนะมันจะมึนนะ1เห็นไหมมันไม่โดน damage เห็นไหม1คือมันโยกเยกแล้วไม่โดน damage ก็ถือว่าโดนจังหวะทั้งหมด3 hit 3 hit แล้วกัน hit แรกอะ hit 2อะ hit 2มันโดนทัก50แรงทัก50อะดูนะดูมันโยกแรกอะตึกตึกตึก แรงขึ้นเรื่อยๆครับ แรงขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนแรงขึ้นเรื่อยๆเลย ดูโยกดูโยกดูผีโยกโคตรเกรียน เฮ้ยลงผีลงโคตรเร็วเลยว่ะ1 นาทีเองอ่ะ1 2 3โบ๊ะพูดกว้างจัด ไม่กว้างเรื่องเอาเรื่อง โอ้ใครที่ยังไม่มีก็ต้องจัดแล้วแหละนี่คือเรื่องของวันนะเนี่ย เรื่องอยู่นะคน มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนมัน ไม่ได้แย่แต่ถ้าเราจะเอา status แรงๆก็ มันพูดยากเหรอทุกคนน่าแต่คนจะตัดสินใจตีบวก7ก็ได้นะดูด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  ตุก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 อุ้ยตายเลย เฮ้ยทีเดียวตายเลยทุกคน ไม่ตายเลย เฮ้ยมันแรงขนาดดูลงผีดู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 ลง อันนี้คือผมลง รับเวนะ1 นาที 37 วิ1 นาที 37 วิ เฮ้ยมันเกินไปเปล่าวะมันเร็วไปเปล่าเร็วไปเปล่า ถือว่า สายงบน้อยๆใช้ได้นะเอาไว้ฟาร์มได้นะคนตัวนี้นะ อนาคตอาจจะลงหรือจะขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าคนฟาร์มเยอะๆอาจจะมีลง มีลงแต่ถ้าเซ็ตขายกระดาษอาจจะมีขึ้น มาดูเล่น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 โจ๊กเกอร์มั้งนะ โจ๊กเกอร์จะไหวหรือเปล่าวะทีเดียวจะตายวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันอีเวอร์วังอลังการมากเลยว่ะ มันโกงมากเลยนะเว้ย แปมแปมอะตึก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  โหบอสตายเลยอะทุกคน ของผมเต็มเลยวะ โอ้ของผมเต็มหมดผมได้ของเลยดิไงของเต็มแล้วเหรอ เฮ้ย ดูนะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหปิวด้วย โอ้โหดาบร้อยครับเรียบร้อยตายหมดเอ้ยของผมอ่ะ ออกก่อนอันนี้เอาออกจะได้เป็นลูกแก้ว ได้เปิดลูกแก้ว ก็ถือว่าไม่แย่ครับผมว่าสายฟิกสายแบบสายงบน้อยเล่นได้นะ ซื้อมาเป็นถาวรแล้วก็ตีบวก6บวก7บวก8ก็ว่ากันไปนะทุกคนนะถือว่า ไม่แย่เดี๋ยวเราจะลง ให้ดูว่า PVP เล่นได้หรือเปล่าเล่นครบเครื่องหรือเปล่าตัวนี้ ราคาย่อมเยามากๆนะ ในกลุ่มขาย600ถึง900ถึง1,000มีนะ มีนะทุกคนถ้าติดตั้งก็ตามนี้เลย นี่ระดับแรนะทุกคนนะเนี่ยดูดิ status ตามนี้เลยนะทุกคนแต่นี่ผมใส่ลิงด้วยนะลิง มาเดี๋ยวเราไปดูการตีเสามีป่ะเนี่ยเสาเอามีด้วยทุกครั้ง เราจะตีเสาไหนดีวะเสาสองไหมมีคนเล่นไหมอุ้ยเราไปเล่นคนอื่นดีกว่าเว้ย มาผมจะได้ให้ดูสักแป๊บนึงแล้วกัน ผีไปแล้วไปแล้ว โอ้ตายดิเงี้ยกันดีก็ไม่อยู่หรอกเพราะว่าผมมัน บางจัดๆเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวผมขอสักแป๊บนึงแล้วกันว่าเล่นกับคนมันจะไหวไหมนะเผื่อไปเล่นกับคนด้วยเล่นกับป้อมด้วยเผื่อมันไหวไหมนะ ว่าเผื่อเอาไว้วอแก๊งอะไรเงี้ย ทุกคนจะวอแก๊งไหวกันหรือเปล่านะ เฮ้ยมันไม่แย่ขนาดนั้นนะเฮ้ย ไม่แย่ขนาดนั้นเฮ้ย โอ้ย มาดิ มาดิ นี่โดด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 อุ้ยตายอุ้ยตายว่ะ ผมบอกอย่างว่าเฮ้ยทุกคนก็ถือว่าใช้ได้ ว่าปวดจังหวะอะไรเงี้ยได้หมด นี่ไง อุ้ยสวยเพื่อนสวยสวยสวยพี่ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกสักหน่อยนึงแล้วกัน จะเข้าไปวงกลางแล้วเราจะเข้าไปวงกลางแล้วนะ อุ้ย โดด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 อู้ตายโคตรเกรียน ทุกคนโคตรเกรียนเอาเรื่อง เนี่ย เอาเรื่องจัดเลยว่ะ โคตรโกงอ่ะผมบอกเลยโคตรโกงอ่ะ เล่นได้นะผมบอกเลยเล่นได้นะ แล้วได้เล่นด้วยนะผมบอกเลยนะถือว่า โอเคเลยครับเซตหนึ่งเลยครับครบเครื่องอยู่นะป้อมก็ถือว่าป่วนได้เลยอ่ะเล่นวอลน่าจะมีอ่ะ น่าจะมีคนเอาวอลมั่งอ่ะจังหวะนี้ดีอ่ะ น่าจะมีแต่ข้างหน้านั่นแหละ เฮ้ยยาดิผมจะ เฮ้ยยาดิเพื่อนผมอีไปดีครับ เราจะไปแล้วทุกคนเราจะไปแล้วนะ เราจะปวดเขาอุ้ยโดน ไปแล้วทุกคน หลบได้ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วเจอผมแล้ว โดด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  เรียบร้อยครับโอเคก็เล่นกับคุณก็ถือว่าใช้ได้ แล้วตัดภาพไปตรงตีป้อมนะทุกคนนะ let's go โอเคครับผมก็เราก็มาถึงห้องแล้วทุกคนเรามาดูว่าอีเสาเข้าไปนะ มันเข้าแรงขนาดไหนนะนี่ผมจะตีเสากันนะว่า มันจะตีได้เยอะขนาดไหนนะ แต่ผมตีเบามากเลยวันนี้แค่ 1,500 เองว่ะ ดูที่ 1,500 ลองอีนะ อุ้ยแรงว่ะเฮ้ย เสาแรงอยู่นะ อุ้ยแรงว่ะ นี่แค่ป้อมเล็กๆนะทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพไปตรงป้อมแตกกันนะ มาทุกคนป้อมแตกก็ทุกคนมาดูกันว่าจาก5 ล้านจะเหลือเท่าไหร่นะ ใส่เลยนะ ปบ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  เฮ้ย100,000เลยอ่ะ อีเข้า100,000ว่ะ ว่าโอเคเลยนะ100,000ไม่แย่นะเฮ้ย100,000ไม่แย่ครับ100,000ไม่แย่ครับผม โอเคครับโอเค100,000ไม่แย่ครับ ใช้ได้เลยครับ100,000อ่ะลองดูอีกรอบนึงนะ เฮ้ย100,000นึกว่าเยอะนะไม่รู้ว่าคีหรือเปล่านะ มาตรงข้างหน้าบ้าง บึบบึบบึบ โอ้โห80,000อันนี้ได้80,000นะ โอเคครับผมว่า ฮิตผม1,500เองนะ ถ้าคนแบบฮิตสัก3,000อย่างเงี้ยผมว่าแบบ น่าจะ200,000ได้เลยนะ แรงด้วยนะแล้วแบบมันอีหมูด้วยเป็นคนถ้าใครกันบ้างอย่างเงี้ยเรียบร้อยบอกเลย ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคอีกเซตหนึ่งนะ เครื่องอยู่นะดอกกระแสนะ อีที100,000อีที100,000ก็ถือว่าโอเคแล้วมันอีมันขัดไม่ได้ด้วยอ่ะ มันขัดไม่ได้ด้วยยังไงก็โดนชัวร์ป้อมอ่ะดูใหม่นะครับผม482นะจะเหลือเท่าไหร่เหลือ7เท่าไหร่ ไปตรงนี้ บุบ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  อ้าว ประมาณ80,000ครับผม80,000ได้80,000ไม่คิดก็80,000โอเค ก็จะประมาณนี้ ไม่น่ามีอะไรครับผมเดี๋ยวลองเก็บหมัดไปอีบ้างนะ เพราะว่าไอตัวทำลายเสามันจะเพิ่มมันจะเจาะเกาะไงไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะเทสให้ดูด้วยว่า เราจะเก็บหมัดไปอีเสามันจะเข้าเท่ากันไหม80,000เท่ากันไหม ถ้ามันเหลือ468คือว่าเท่ากันนะ80,000ถ้ามันเหลือ468นะ มาดูครับ468ไหม บึบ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  เฮ้ย เข้า40,000นี่ว่ะที่เซตเนี้ย คูณ2จริงๆนะอันนั้นอ่ะ นี่เข้า40,000เองนะ จาก476เหลือ472ก็คือเข้า40,000โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไป PVP ให้ดูครับผม let's go มาโอเคครับผมทุกคนก็ ตาแรกก็ตอบคำถามนะคนหายากมาก คำถามก่อนนะทุกคนนะก็เดี๋ยวตา2น่าจะมี44มันจะไหวไหมเนี่ยเขาสู้ๆก็ได้ไหมเนี่ยดอกก็3อ่ะโอ้โห คือถ้าเราฮิตน้อยก็สู้ยากเหมือนกันนะ โอ้โดนทีมด้วยมั้งเนี่ย โคตรแรงเลยพี่ใจเย็น โอ้พี่ไอใส่ผมแล้วครับพี่ไอ เดี๋ยวเจอกองกอยผมนะ โอ้โห โอ้ยกองกอยกองกอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เรียบร้อยครับไม่ได้เล่นเลยครับจังหวะนี้ นี่ไงนี่ไงเจอกองกอยไปดิ บุบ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 เอาพี่ไอโดน กองกอยถือว่าไม่โคตรเกรียนเลยว่ะกองกอยเกรียนมากเลยนะ ผมไปดิโดนผมไปดิ โอ้โหแล้วลิงไง บุบบุบบุบโอ้โหโคตรเจ็ดเอา3คนครับ triple kill ไปดิครับ โอ้จังหวะนี้ triple kill ครับผมโอ้โหยังโกงอ่ะ PP ได้นะเว้ยเนี่ยมันเล่น มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะPP อ่ะโอ้โหแล้วแรงจัดเลยพี่ไอ้ นี่ไง โดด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  โอ้ โหโดนว่ะทุกคนผมบางมากเลยนะ ใส่เซตนี้มาเป็นของวันนี่บางมากเลยนะ เพื่อนผมโหดอยู่เว้ย นี่ไง นี่ไง มาครับผมในวันนี้นี่ไง ตัว VIE วะเนี่ย บุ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 โอ้โหโดนไปดิ บุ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 โคตรโกงครับผมบอกเลย EP ได้ด้วยดงรันได้ด้วยครับเล่นบอลก็ได้นะ เซตนี้โคตรโกง โดน นี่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  โดนอีครับเรียบร้อยครับนี่ก็ไม่เหลือซากเลย โอ้โหแล้วโดนรีเฟกไง โดนรีเฟกไง มา แล้ว โอ้ยแล้วแรงอ่ะแล้วแรงไง แกแรง อุ้ยเดี๋ยวขึ้นอุ้ยอี โอ้โหโคตรแรงเลยแก เราต้องต่อเลยเราคือเวลาพิเศษหน่อย ใส่ใส่ใส่เรียบร้อยแตก นี่ไงอุ้ยโอ้โห เดียวเกือบหาย แตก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  แตกแตกแตก นี่มันโกงจริงด้วยทุกคนมันไม่ได้แย่ขนาดนะเว้ย พูดจริงมันโกงมาก ดู ไม่ทันครับทุกคนน่าจะแพ้ครับโอเค ประมาณนี้ครับผมในการ รีวิวนะเดี๋ยวผมอีกสักตาแล้วกันเพื่อคลิปจะได้ไม่สั้นเกินไปเนาะ ตาหนึ่งขอแบบนัวๆสี่ๆอะไร มันไม่แย่เว้ยมันไม่แย่ถือว่าแรงแรงเลยแรงเอาเรื่อง แค่1,500แล้วนี่ฮิต1,500นะเว้ยลองฮิต2,500 3,000ดิ ฮิต2,000บวกก็โหดแล้วผมบอกเลย ฮิต2,000บวกก็โหดแล้วนะผมบอกเลยเนี่ยดูดิคนมาแล้วทุกคนคนมาแล้ว คนมาแล้วนะ อันนี้นัวนัวเนี่ย4คนเลยนัวนัว ซูโม่มันกระโดดเป็นกบเลยไง กองกอยเป็นไงล่ะกองกอย ครับ โหแล้วโดนใส่เพื่อนสวยสวยโดนใส่สวย นี่ไงโดนกองกอยอ่ะกองกอยอ่ะกองกอยอ่ะ นี่ไง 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 แล้วตายไง แล้วนี่ไง บึ้มตายสองโอเคสวยงามอร่ามแท้ ผมมงไปดิ ล็อกล็อก โอ้ยกองกอยโดด โอ้โหแล้วผมไปเข้าโดนทำไมวะเนี่ย แล้วผมอีทำไมอีอะไรเนี่ย อีอะไรของผมโอ้โหกองกอยกองกอยยังโกงอ่ะทุกคนดูเอาแล้วกันว่าโกงไม่โกงอ่ะ ห้องนี้เห็นได้ชัดว่ากองกอยเยอะมากขนาดไหน มันโกงจริงนะไม่ใช่ผีอ่ะเออ โอ้แล้วผมไม่ได้ลุกเลยอะไรวะเนี่ย ระเบิด อีมาอีกลับไม่โกงบุบุเรียบร้อยครับผม2-2 2-2โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย ไม่ได้เล่นเลยครับกองกอยครับ โดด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  ดูเขาโดดยัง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 ว้าวไอ้เหี้ย หาเท็จก่อนสิ โดดฟาดเลยไงไม่ทำอะไรเลย โดดมาโดดกลับโดดมาโดดกลับไปดิเออ โดดก่อนก็คือแพ้เลยอย่างเงี้ย หักแขนตาย ว้าวว้า ก็กูก็ยังโกงอะครับทุกคน อาจจะเอาแล้วกูตายไงไม่เห็นไง นี่ไงโดน double tag เลย double tag ดูดูโอ้โห ลงไปยิง ยิง ลงไปยิงโอ้โดนโอ้ นี่ไง นี่ไง ไม่ไหววะทุกคนชนะวะ ชนะวะ ไปยิง ไปยิงไหม สวยเพื่อนสวยโดดสวย ลงไปยิงโอ้ยลงไป ไม่ตายลงไปยิงผมไม่ตายโอ้โหกองกอยตายดิรออะไรอ่ะ <laughs> กระโดดกันยังหยองๆเลยผมชอบว่ะ มันฮาเดียวทุกคนเดือดหยองๆเลยอ่ะ กระโดดก่อนไม่ตายอ่ะกองกอยเจอกองกอยอ่ะ แพ้ว่ะ นี่ไงโดนเพื่อนผมยิงไปดิ นี่ไงครับผม2-2ไปดิเรียบร้อย เจอผมเข้าไปก็ร้องกันนะ เฮ้ยรีบเตะเอาอีก่อนเอาอีก่อน เอาอีเอาอีเอาอี เอาซีสวยดิชนะชนะครับทุกคนเอ้ย เตะเอาอีนะเมื่อกี้นะผมอะ ถือว่า บทสรุปก็ถือว่าครบเครื่องผมว่าครบเครื่องแต่จะ status น้อยหน่อยนะ ถ้ามันบวก7บวก8เงี้ย ถ้าใส่แบบ ไม่รู้ดิทุกคนก็ถ้าใส่อย่างนี้อ่ะแคสก็ต้องเป็น normal ต้องใส่ของตึงๆอ่ะโอเคคลิปนี้มันประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ